ความแตกต่างของความยิ่งใหญ่ครับคือไม่ได้อยากจะแซะหรือว่าอยากจะอะไร กับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับผมแต่เราก็มาดูภาพประกอบกันไปแล้วกันครับภาพบนครับคือฝูงชนที่มาดักรอรถบัสของทีมลิเวอร์พูลครับส่วนภาพล่างเนี่ยคือฝูงชนที่มาฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีก ฤดูกาลล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับดูภาพก็น่าจะรู้แล้วครับว่ามันคืออะไรแต่ถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมจะแถลงไขให้ฟังครับทำไมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับถึงไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรครับจะเป็นทั้งที่เป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นรองแชมป์97คะแนนส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแซงคว้าแชมป์ด้วย98คะแนนแต่คนกลับพุ่งไปสนใจลิเวอร์พูลมากกว่าอันนี้เปรียบเทียบแค่2ทีมนี้นะครับผมยังมีทีมอื่นๆที่โอ้โหข่าวหน้าหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ซิตี้ครับแต่เป็นทีมอื่นนะครับคราวนั้นเนี่ยเป๊ปก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เชิงน้อยใจเล็กน้อยนะครับว่าโอ้โหทีมผมเนี่ยคว้า3แชมป์นะแต่ทำไมแบบสื่อแต่ละสื่อแบบทำไมผู้คนให้ความสนใจน้อยจังแล้วมันประจวบเหมาะกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันครับว่าต่อให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้า3แชมป์ถึง3ฤดูกาลแล้วก็ไม่เท่ากับลิเวอร์พูลคว้าแชมป์เดียวในฤดูกาลเดียวครับสรุปก็คือมันยังไงกันแน่ครับก็ลองไปพิจารณากันดูครับเนี่ยแหละครับฟุตบอลครับเสน่ห์ของทีมที่มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่บางทีความสำเร็จปัจจุบันมันก็เทียบไม่ได้นะอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีที่สุดเลยครับคือทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมถึงแม้ฟอร์มจะไม่ดีเล่นแย่ปัญหาเยอะยังไงก็แล้วแต่ครับแต่เชื่อผมไหมครับว่ามูลค่าของทีมเนี่ยกลับพุ่งขึ้นทุกวันจนตอนนี้เนี่ยแซงหน้าทีมอย่างเรอัลมาดริดกลับไปยืนเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเป็นที่เรียบร้อยครับและยังมีข่าวอยู่หน้าหนึ่งของสื่อทุกวันทุกฉบับย้ำนะครับทุกวันทุกฉบับนะครับผมไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือว่าข่าวเสียข่าวอะไรก็ตามครับเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าความนิยมของทีมฟุตบอลเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของสโมสรฟุตบอลซึ่ง ความสำเร็จปัจจุบันนั้นมันเทียบไม่ได้จริงๆครับดูง่ายๆแค่รูปนี้ก็พอครับเป็นไงกันบ้างครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ